เชื่อไหมคะว่าไม่มีความสำเร็จ ที่ ตายตัว วันนี้นะคะไม่ว่าคุณจะไปเรียนกับใคร คนที่ประสบความสำเร็จมากแค่ไหน ตั๊กบอกเลยค่ะว่า ไม่มีใครสามารถที่จะนำพาคุณให้ไปถึงความสำเร็จได้ นอกจากตัวคุณเองนะคะ การที่การที่เราไปเรียนนะคะ หรือเราไปพัฒนาตัวเองเนี่ย คือเป็นแค่ guideline เป็นแค่ guideline เท่านั้น จะบอกว่า จะบอกว่าดีนะคะ ดีมาก แต่ทีนี้นะคะ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ คือเมื่อเรากลับมาเราก็ต้องมาปรับสมดุลกับตัวเองเหมือนเดิมว่าเราเนี่ย เอ่อเหมาะกับอะไร happy กับจุดไหน แล้วก็สมดุลชีวิตของเราในการทำเนี่ย มันมันคือยังไงนะคะ ซึ่งซึ่งเราต้องต้องกลับมาสมดุลกับตัวเองแบบนี้นะคะ คือตั๊กเนาะเป็นคนที่แบบว่าไปเรียนมาเยอะแยะมากมายมากนะคะ ข้อดีของการเรียนดีแน่นอนค่ะ ไม่มีข้อเสียอะไรเลย แต่ทีนี้ค่ะ เวลาที่แบบว่าเราไปมาอย่างเงี้ยค่ะ คือคือเราก็จะแบบ เราก็จะ สับสนว่า เอ๊ะ สรุปคือเราเราจะยังไงนะคะ นึกออกไหมคือแบบ คือบางครั้งมันก็เยอะ มันก็เยอะเกินนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเนี่ยแสวงหาความสำเร็จใช่ไหม คือสำเร็จแล้วเนี่ยอยากสำเร็จเพิ่มขึ้นหรืออะไรเงี้ย เราก็แสวงหาออกไป ออกไป ออกไป ออกไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ออกไปเรื่อยๆ จนนะคะเรามา อ่า อ่า confirm กับตัวเราเนี่ย กับใจเรานะคะว่า เอ๊ะ สรุปยังไง สรุปยังไง <laughs> คือ คือเราจะยังไงนะคะ สุดท้ายเราก็ต้องมาหาสมดุลกับ กับตัวเองอีกเหมือนเดิมค่ะ ว่า ว่าของเราเนี่ยจะเป็นในแบบ ในรูปแบบไหนนะคะ เนี่ย คือตั๊กก็เลยอยากจะบอกว่าความสำเร็จไม่ ไม่ตายตัว เราสามารถที่จะสำเร็จได้นะคะในแบบของเรา คุณสามารถที่จะสำเร็จได้นะคะในแบบของคุณ อ่า คนหนึ่งคนค่ะ คนหนึ่งคนนะคะ มีทรัพยากรความสำเร็จนะคะ และทรัพยากรหนึ่งสิ่งนะคะ สามารถที่จะนำพาเราเนี่ย ให้สำเร็จแบบว่าคือแบบพีค พีคได้นะคะทุกคน ดังนั้นนะคะวันนี้นะ อย่าพยายามเป็นใคร จนลืมเป็นตัวเอง อย่าพยายามเป็นใครจนลืม จนลืมเป็นตัวเองนะคะ คือการที่เราไปเสพคนสำเร็จ การที่เราไปดูแนวคิดแนวทางคนสำเร็จเนี่ย คือเอามาเป็น เอามาเป็น อ่ แนวทางของเรา แต่ว่าไม่ใช่ไปก๊อปปี้ทั้งหมด เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยคือมันจะมีคนที่สอนว่าให้เราเอาให้เราก๊อปปี้เขาไปเลย ถ้าอยากเป็นใครก็คือก๊อปปี้เขาไปเลย แต่ทีนี้คือถ้าเราก๊อปปี้เขาไปเลยโดยที่แบบเราไม่ได้มาสมดุลกับตัวเราเนี่ย คือมันจะฝืน มันจะฝืนความเป็นตัวเรา แล้วมันจะออกแบบว่าออกมาไม่เป็นธรรมชาติ และและคนที่เขาแบบดูเราอะค่ะ มันก็จะมีความรู้สึกฝืนนะคะ ดังนั้นเองอะคือความสำเร็จนะคะ เริ่มต้นจากความสุข ความสุขในการที่เรานะคะทำสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ อินกับมัน มีความสุขกับมัน สุขนะคะ ไม่พยายามที่จะทำ ไม่ได้ฝืนในการที่จะทำนะคะ ก็คือสุขแล้วก็ทำได้เรื่อยๆ นั่นแหละค่ะ มัน มันคือความ มันคือความสำเร็จนะคะ จุดเริ่มต้นของความสำเร็จนะคะ นั่นคือความสุขเนาะ วันนี้นะคะ ถ้า ถ้าคุณรู้สึกฝืน คุณรู้สึกพยายามนะคะ จนแบบเสียความเป็นตัวเอง ก็ต้องกลับมา มา มา confirm กับตัวเองใหม่แล้วล่ะค่ะว่าทางเนี้ยมันใช่ way ของเราหรือเปล่านะคะ คือความพยายามอะค่ะมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าวันเนี้ยเราพยายามในจุดที่ จุดที่มันไม่ใช่ตัวเรา ในจุดที่มันฝืน ทำไปมันฝืน ฝืน ฝืน รู้สึกฝืนทุกๆขณะนะคะ มัน มันก็สุดท้ายแล้วอะ คือมันไม่ มันไม่ได้มีความสุขอะค่ะทุกคน การที่เราไม่ได้มีความสุข มันก็จะแบบไม่ได้สบายใจ พอเราแบบไม่ได้สบายใจที่จะทำอะค่ะ สุดท้ายค่ะ มัน มันก็ฝืน มันก็ มันก็ไม่มั่นคงนะคะ วันเนี้ยถ้าเราสมดุลกับตัวเองได้นะ มันก็จะเป็นความสุข อ่า จับ จับทางได้แล้วเนาะ ความสุขนะคะ สุขนำนะคะ แล้วก็สำเร็จตาม พอสำเร็จตามแล้วยังไงคะ สำเร็จตามแล้วอ่ะ ความสำเร็จนั้นอ่ะ มันก็จะเป็นอะไรที่แบบมันมั่นคง ยั่งยืน เพราะว่ามันเป็นตัวเรานั่นเองนะจ๊ะ ทุกคนจ๋า ได้รักจากพยาบาลตักกี้นะจ๊ะ